วันนี้จะพาทุกท่านมาชมคอนโดสวนน้ำที่มีขนาดใหญ่
ใหญ่มากๆเลยนะคะ น่าเล่นมากเลยเหมาะสำหรับครอบครัวเด็กๆนะคะ
ใช่
มาเล่น
น้ำใสสะอาด มีชายหาดเทียมจำลองไว้ภายในโครงการด้วยนะครับ
ตามพวกเราไปดูกันได้เลยค่ะ
เชิญเลยครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ อสังหา by นายพัน วันนี้อาจจะเห็นเราสองคนแต่งตัวแบบสบายสบายบรรยากาศชิลๆ
ค่ะ เพราะเรามาเอ่อรีวิวโครงการโครงการหนึ่งในพัทยานะคะ เป็นโครงการสไตล์สวนน้ำค่ะ
โครงการแห่งนี้นะครับ จะมีสวนน้ำที่มีขนาดใหญ่มาก ชื่อว่าโครงการลากูน่ามาลดีฟนะครับ ภายในโครงการจะมีเนื้อที่ทั้งหมด
ค่ะ
สิบหก ไร่เลยนะครับผม
โอ้มีมีสวนน้ำขนาดใหญ่
ใช่
เล่นได้ทั้งทั่วทั้งโครงการเลยนะคะ
ซึ่งส่วนน้ำเนี้ยที่เป็นส่วนกลางครับ เขาจัดให้มีเนื้อที่ทั้งหมด แปด ไร่เลย
อืม
ครึ่งหนึ่งของโครงการเลยนะครับผม เนื้อที่ใหญ่มาก และภายในโครงการนี้จะมีตึกทั้งทั้งหมด
ค่ะ
เจ็ด ตึกนะครับ เจ็ด อาคาร แต่ละอาคารจะสูง แปด ชั้นนะครับ
เป็น low rise นะคะ
เป็นตึกโลไลท์ครับผม
ค่ะ
และส่วนน้ำนี้นะครับ จะล้อมรอบภายในโครงการสามารถว่ายได้ต่อเนื่องตลอดเลยนะครับผม
ค่ะ เด็กๆชื่นชอบมากเลยค่ะ
ใช่
เหมาะสำหรับครอบครัวก็ได้นะคะพาลูกๆมาเล่นน้ำกันเยอะมากค่ะ
ครับผมใช่ถูกต้อง ครับ และมีฟิตเนส มีร้านอาหารต่างๆ อยู่ภายในโครงการครบ ครบหมดเลยนะครับ โดยที่ท่านไม่ต้องออกไปไหนเลย
ค่ะ
อยู่ในคอนโดเนี้ย เราสามารถทั้งกินทั้งเล่นทั้งออกกำลังกายได้ครบหมดเลยนะครับ
อืม ค่ะ มีทั้งร้านอาหาร ร้านสปา
ใช่
ร้านขายของนะคะ มีต่างๆมากมายเลยนะคะล้อมรอบอยู่ในนี้เลย
ครับ ใช่ครับผมและโครงการแห่งนี้มีห้องให้ท่านเลือกหลายรูปแบบเลยนะครับ
ค่ะ
เริ่มตั้งแต่ห้องสตูดิโอ มีขนาด ยี่สิบสาม ตารางเมตร
อืม
ห้อง one bed เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ ตารางเมตร และห้อง two bedroom อ่า เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ตารางเมตรขึ้นไปเลยนะครับ และท่านใดที่สนใจแบบซื้อไว้แล้วจะไม่ค่อยได้มาอยู่
แล้ว
หรือว่าจะมาปล่อยเช่า ทางอสังหา by นายพัน ยินดีที่จะบริหารการปล่อยเช่าให้ท่านได้เลยนะครับผม
ค่ะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะว่าห้องเราเนี่ย จะมีปัญหาอะไรไหมก็คือเราจะดูแลห้องของท่านได้อย่างดีเลยนะคะ
ครับผม
แล้วก็จ่ายผลตอบแทนให้เราก็มาว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราสองคนนะคะจะพาไปดูในส่วนของสระว่ายน้ำที่สวยงามยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนนะคะเพื่อให้ผู้ท่านผู้ชมเนี่ยจะได้ตัดสินใจเอ้ยน่าสนใจไหมอยากจะลองมาดูก็ติดต่อมาได้นะคะค่ะเชิญค่ะ
ครับผมเชิญเลยครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวพันพาทุกท่านมาชมห้องขนาด one bedroom นะครับห้องนี้เป็นห้องตัวอย่าง เชิญเลยครับห้องนี้ขนาด one bedroom ขนาดพื้นที่สามสิบสี่ตารางเมตรเลยนะครับ ภายในห้องนี้ผมขอ present เลยตรงนี้ครับเป็นจุดเด่นของโครงการเลยประตูตรงนี้ครับสังเกตดูว่ามันจะหนามาก และมันล็อกขนาดถึงห้าชั้นเลยนะครับ ประตูจะเก็บเสียงและถ้าสมมุติเกิดไฟไหม้ขึ้นมา ประตูอันนี้ครับสามารถกันไฟได้ถึงสามชั่วโมงเลยนะครับผม ส่วนบริเวณเคาน์เตอร์ครัว ตรงนี้นะครับเราจะมีเตาไฟฟ้าสองหัวแถมให้ซึ่งเคาน์เตอร์นี้เรานำเข้าจากต่างประเทศเลยนะครับผม บริเวณด้านบนก็จะมีชั้นเก็บของ ไปในห้องก็จะมี โต๊ะรับประทานอาหารแถมให้ ชุดนี้เลยนะครับ แล้วก็โซฟา โต๊ะวางของตรงกลางที่แถมให้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูในห้องนอนห้องนอนกันครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง บริเวณห้องนอนก็จะมีเตียงแถมให้ด้วย ห้องขนาด one bedroom จัดตกแต่งแบ่งสัดส่วนได้อย่างลงตัวมากเลยนะครับ ตู้เสื้อผ้า built-in เปิดได้สองฝั่งเลยนะครับ อันนี้ครับ เปิดได้สองฝั่งเลย ใส่ของได้เต็มเลยนะครับ ส่วนบริเวณห้องน้ำ เราจะแยกเปียกแยกแห้งให้นะครับ shower ก็จะมี shower ให้สองหัว หัวเล็กแล้วก็หัวใหญ่เลยนะครับ
เราสองคนนั่งอยู่นะคะ ก็จะเป็นบริเวณของที่พักผ่อนในส่วนของที่อยู่ใกล้กับในโซนของสวนน้ำนะคะ
ใช่ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นที่พักมีเตียงผ้าใบให้นั่งพักผ่อนหย่อนใจได้นะคะ
ลมพัดเย็นสบายมากเลยบริเวณตรงเนี้ย
ค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจลงทุนปล่อยเช่า หรือจะเก็บไว้พักผ่อนในครอบครัวนะคะ ก็ติดต่อเรามาได้เลยนะคะ ช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษค่ะ จากทางโครงการให้พิเศษนะคะ
ใช่ครับผม
อ่าก็คือตอนนี้โครงการของเรานะคะ เหลือไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ ซึ่งตอนนี้ยอดขายขายดีมากเลยนะคะ แล้วเรามีตอนนี้คือเราจะมีแถมทองให้ด้วยนะคะ
ใช่
ค่ะ แล้วราคาห้องนี้เริ่มต้นเท่าไหร่นะคะพี่ผาน
ราคาห้องเนี่ยเริ่มต้นแค่หนึ่งล้านหนึ่งแสนกว่าบาทเอง
ค่ะ ลูกค้าก็จะได้ทอง ห้า บาทเลยนะคะ
โอ้โห คุ้มมาก
ซึ่งเป็นอะไรที่แบบว่าตื่นตาตื่นใจมากเลยค่ะ
ใช่ครับผม
ช่วงนี้ออกกันแบบโอ้โหขายดีมากนะคะ
อืม
อ่า
ต้องรีบหน่อยนะครับ เพราะอ่าโปรโมชั่นตัวเนี้ย พาลูกค้าเข้ามาซื้อกันเยอะมาก เหลือน้อยมากเลยครับ ต้องรีบรีบกันหน่อย
ค่ะตอนนี้ถึงขนาดต้องยื้อแย่งห้องกันเลยนะคะลูกค้า
ใช่ถูกต้องครับผม
<laughs> ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อมาทางนายพันได้ได้เลยนะคะ
ครับผม ได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ หนึ่งห้าหก สองห้าสี่หก นะครับ
ค่ะ ทางนายพันนะคะ ยินดีที่จะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมของจริงที่โครงการได้ตลอดเลยนะคะ เพียงแค่ลูกค้า
ใช่ครับผม กิ้งเข้ามา
สนใจกริ้งกรังเข้ามาได้เลยค่ะ
<laughs> ครับ สุดท้ายนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องอสังหาบายนายพันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดทรัพย์ดีๆ และโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับผม
ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ
อี พี นี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
ค่ะ